พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
เรากดปุ่มเมื่อคืนโอนล้านกว่ารายนะครับโดยประมาณนะครับก็ผ่าน 99.99% นะครับมีเพียง200กว่ารายจากล้านรายเนี่ยบัญชีถูกปิดไปนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวก็จะไปสื่อสารติดตามกับพี่น้องเกษตรกรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็พบว่าที่ฉะเชิงเทราก็เรียบร้อยดีนะครับแต่ว่า เราก็ต้อง ควบคุมเรื่องของการให้จำกัดเรื่องของการให้บริการนะครับในสาขาที่ติดแอร์เนี่ย ด้วยเรามีพื้นที่จำกัดเนี่ยเราอนุญาตให้ลูกค้าเข้าไปได้เพียงครั้งละ10คนเท่านั้นเองก็จะจัดเต็นท์ดูแลในรอบๆบริเวณนะครับ ก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านก็เพิ่งโทรมาตะกี้ครับว่าท่านก็มีความเป็นห่วงนะครับว่ามีปัญหาเรื่องอะไรบ้างนะครับก็อยากกราบเรียนว่า เราตั้งใจจะโอนเงินให้เร็วทั้งรัฐบาลอยากโอนเงินให้เร็วที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นโอนวันละล้านรายเนี่ย10วันก็จะหมดทั้งหมดแล้วก็จะทันกันกับรอบ เกษตรกรในกลุ่มที่2นะครับที่วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะไปยื่น สอบถามข้อมูลที่สำนักงานเกษตรนะครับแล้วก็กระทรวงเกษตรก็จะรีบตรวจสอบแล้วก็จะส่งข้อมูลกลุ่มที่2มาให้เราเนี่ย เพราะนั้นคนที่ได้วันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นคนที่ขึ้นทะเบียนไว้ ก่อน30 เมษายนนะครับเรามีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเรียบร้อยหมดแล้วซึ่งจริงๆนะจำนวนขณะนี้นะครับตรวจสอบความซ้ำซ้อนเนี่ยมีอยู่ประมาณ เบื้องต้นตอนนี้7ล้านกว่ารายนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันจันทร์เราก็จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกจากอีก4ส่วนงานที่ไปขึ้นทะเบียนไว้เนื่องจากเกษตรกรไปขึ้นทะเบียนไว้7ส่วนงานนะครับ ก็ทันรอบกันพอดีครับเราจ่ายทุกวันทุกวันวันละ1ล้านเนี่ยนะครับคาดว่าภายในวันที่26 พฤษภาคมนี้จะจ่ายกลุ่มแรกเนี่ยครบถ้วนนะครับทั้ง7ล้านกว่ารายแล้วก็ในวันที่29นะครับจะได้ข้อมูลจากทางกระทรวงเกษตรนะครับในกลุ่มที่2ก็จะเร่งตรวจสอบแล้วก็โอนให้ทันในรอบแรกภายในเดือนพฤษภาคมทุกรายที่มีสิทธิ์นะครับ ก็อยากกลับเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ย วันนี้เนี่ยลูกค้า ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับเราไอเว็บเยียวยาเกษตรกรเยียวยาเกษตรกร .com เนี่ยนะครับสามารถตรวจสอบสถานะการโอนได้โดยที่ท่านไม่ต้องมาที่ธนาคารนะครับก็เข้าไปง่ายๆเพียงแต่ป้อนรหัส บัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ถ้าท่านไหนไม่เคยเข้าเนี่ยเราก็ขอไปบันทึกเบอร์โทรศัพท์ให้นิดนึงเนื่องจากว่าเราอยากจะได้เบอร์โทรศัพท์ที่เป็นปัจจุบันของพี่น้องเกษตรกรนะครับเพื่อในการติดต่อสื่อสารนะครับก็อยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ว่าตอนนี้เนี่ยมีเกษตรกรที่มีสิทธิ์นะครับแต่ไม่มีบัญชีกับธ.ก.ส.เนี่ยนะครับ 120,000 คน นะมาแจ้งในเว็บเยียวยาเกษตรกร .com เนี่ยนะครับ 90,000 คนเราวันนี้เราส่งไปตรวจกับธนาคารพาณิชย์แล้วถ้าชื่อตรงกันเราจะรีบโอนให้นะครับ คิดว่ากลุ่มนี้ก็จะได้ภายในวันจันทร์นะครับแต่ว่ายังมีคนที่ยังไม่ได้ไปยื่นอีก นะครับประมาณ 30,000 คนยังไม่ได้แจ้งในเยียวยาเกษตรกรเนี่ยนะครับสำหรับกลุ่มแรกที่เราพร้อมจะจ่ายและมีข้อมูลพร้อมจ่ายเนี่ยยังไม่มีบัญชีที่ธ.ก.ส.เพราะนั้นเราก็โอนไปไม่ถูก อยากให้ท่านที่ไม่มีบัญชีกับธ.ก.ส.เนี่ย ไปเปิดเว็บเยียวยาเกษตรกรนะครับถ้าท่านมีชื่อก็ให้แจ้งบัญชีธนาคารอื่นจะได้สะดวก ไม่ต้องมาที่ธ.ก.ส.ก็ได้นะครับก็อำนวยความสะดวกในเบื้องต้นนะครับอยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับแล้วเดี๋ยวจะต้องไปรีบปรับปรุงการโอนเงินนะครับคิดว่า เรื่องการสื่อสารเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับนี่ก็คุยกับทางธ.ก.ส.จังหวัดว่า เราจะใช้วิธีนัดหมายไปในพื้นที่ด้วยนะครับเพื่อที่กระจายกันออกไปเพราะว่าถ้าวันละ1 ล้านรายเนี่ย เรามี 1,200 สาขาก็ตกสาขาละประมาณ800 รายถ้ามาที่สาขาทุกวัน800 รายเนี่ยคงให้บริการไม่ไหวแล้วก็มีความเสี่ยงนะครับ ก็อยากจะเรียนว่าถ้าใครไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องถอนก็ได้นะครับตรวจสอบได้ใน เว็บไซต์ก็ได้ในแอปพลิเคชันธ.ก.ส. A-Mobile ก็ได้นะครับ หรือ ใช้ตู้แค่บัตร ATM ไปกดดูก็ได้ หรือใช้สมุดของท่านเนี่ยไปเครื่องปรับสมุดก็ได้แต่ผมคิดว่าไม่ต้องกังวลนะครับทุกคนได้โดยเฉพาะยิ่งเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วเคยได้รับการช่วยเหลือในปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ได้ทุกรายอยู่แล้ว นะครับก็อยากให้ทุกคนปลอดภัยจากการแพร่ระบาดแพร่กระจายของเชื้อไวรัสครับ
ผู้จัดการครับขออนุญาตสอบถามว่าเกษตรกรที่เป็นข้าราชการนะครับที่ยังเป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้ครับที่ลงทะเบียนแล้วมันซ้ำซ้อนเนี่ยก็จะได้รับเงินเยียวยาตรงนี้ไหมฮะ
ครับ ครับ ก็ทางกระทรวงเกษตรจะนำเข้าให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาในวันอังคารนี้ครับ
ที่ประกอบอาชีพอาชีพเสริม อ๋อครับ
กลุ่มนี้ยังวันนี้ยังไม่ได้โอนให้นะครับ
ครับ
ยังไม่ได้โอนให้เอาไว้ในอีกถังหนึ่งนะครับเพื่อรอมติคณะรัฐมนตรี ก็อย่างนี้ครับจริงๆแล้ว ทางรัฐบาลอยากจะช่วยเกษตรกรทุกคนไม่ได้หมายความว่าทางราชการที่ไปขึ้นทะเบียนเนี่ยเขาขึ้นทะเบียนเท็จไม่ใช่นะครับเพราะทางขั้นตอนของกระทรวงเกษตรเนี่ยเขาตรวจสอบการเป็นเกษตรกรจริงๆ เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นเงินช่วยเหลือพิเศษ นะครับก็อยู่ที่คณะรัฐมนตรีครับว่าท่านคิดว่ากลุ่มนี้เนี่ยได้รับเงินเดือนประจำจาก ทางราชการอยู่แล้วจะช่วยกลุ่มนี้เข้าข่ายหรือเปล่านะครับแต่ว่ากราบเรียนว่ามาตรการอื่นๆของรัฐบาล ที่เป็นรายพืชนะครับเช่นเรื่องของการช่วยเหลือลดต้นทุนปลูกข้าว กลุ่มนี้ก็ได้นะแต่อันนี้เป็นพิเศษเรื่องโควิดก็อยู่ที่ทางคณะรัฐมนตรีครับ